อ้าวบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเนาะ ครึ้มมาแล้ว ดินแห้งมากเลยครับตาตุย มะละกอแห้งแล้ว กำลังโต ไว้ เนาะ เอาแม่ค้ากลับหมดแล้วบ่
ครับผม
อ๋อเขาขายได้ไหมแม่ค้า
ได้ได้อยู่
โอ้ขายของหมดแล้วเขาก็กลับ
ไม่หมดหรอกครับแต่ว่าเขาจะเขากลับหรือเปล่า คนหมดก็เหลือสองสามคนเขาก็กลับ
<laughs>
วันเนี้ย
ครับผม
อย่าเว้าเล่น
ยังไงครับอยากพูดอะไรครับผม
เนี่ย เอ่อผมว่าวันที่สิบเอ็ดเปิด เดือนหน้านี้นะที่วัดสันตะ
ครับผม
เขาหาคนอุปสมบทสิบเอ็ดคน
ครับผม
ว่าจะขอป้าทองไป อุปสมบทสักหน่อยไม่รู้ว่าจะไป
เฮ้ย
อุ้ยอย่าให้
ตาบัวจะบวช
ไม่ใช่
แล้วใครจะช่วยงานป้าทองอะทีเนี้ย
ก็ก็บวชแล้วก็เดี๋ยวเขามาพักที่นี่ได้
จะบวชกี่วันครับ
นะ เอาสักสองวันนะพอ
บวชห้าชั่วโมงก็พอ
ห้าชั่วโมงครับ
จะบวชจริงเหรอครับ
ก็ยังไม่ได้ปรึกษาพอดี
ต้องให้พี่ประนอมเป็นเจ้าภาพไหม
นะ ให้แม่ทองเขาเป็นเจ้าภาพอะดีแล้ว
เออ อ่ะ อันนี้เขา
ลาบวชคลิปนี้คือคลิปลาบวชเนาะ
เขาเขาเขาหาเขาหาอยู่
ตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับว่าตาบัวจะบวชแล้ว
เขาหาอยู่ ก็ปรึกษาเขาก่อน
กินน้ำเต้าหู้หน่อยอยู่นี่อีก
ชิมดูก่อน
จะบวช
พูดดีๆ
บวชสักสิบสิบสี่สิบห้าวันใช่ไหมฮะ
ก็ก็ก็จะขอปรึกษาดูว่า
แต่อยากมีใจอยากจะบวช อยากจะบวชอยากจะ
ให้ให้ลุงมานาเป็นเจ้าภาพให้ ตะบัวไปเลย
คือที่วัดเขาจัดเอ่อเอาเอาพระพระ
ไม่รู้เขาจัดเอ่อเรื่องอะไรไม่รู้เขาลงในนี้ผู้ผู้
แบบว่าบวชไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านเขาลงอยู่เขารู้จักกันดี
อ๋อ เอ่อแล้วทีนี้
สิบเอ็ด มิถุนา
สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ใช่ไหม
ก็จะถึงนี่ไงวันวันที่
เอ้ย มิเออสิบเอ็ดกรกฎา
กรกฎาเขาบวชวันนี้ไงวันวันพ่อไง
อืม
อ๋อวันที่
เดือนกรกฎาวันพ่อไงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาวันพ่อแแห่งชาติ
แต่เขาบวชวันที่สิบเอ็ดนะ
เขาก็ต้องบวชก่อน
ทำให้อ่าตาบัวตาบัวได้อ่าปกติเคยบวชมาก่อนหรือยังฮะ
เป็นชายสองโบสถ์แล้วครับ
ทีนี้ก็ลูกเต้าก็โตหมดแล้วเนาะ เราก็อยากจะแบบ
จะไป
พึ่งผ้าเหลืองสักครั้งหนึ่ง
จะจะไปอาจจะไปหาพระสิ้นคิดก็ได้
ดีฮะ บวชแล้วก็ไปได้ครับผม ครับก็เอาเป็นว่า
พ่อบัวจะลาบวช
คลิปนี้นะครับคุณตาบัวจะลาบวชแล้วนะครับทุกคนครับ
ถ้า ถ้าใคร ถ้าใครจะร่วมบุญ ด้วยก็ติดต่อ ลุงมานามาได้เลย
บวชไม่สึกนะ บวชไม่สึกนะแม่ท้องจะให้พ่อบัวบวชไม่สึก
แล้วถ้าแม่ทองถ้าคุณตาบวชบวชไม่สึกจะทำไง
จะให้แกบวชไม่สึกไปเลย
บวชไม่สึกเลยนะ
จ้า ให้แกพัก ผ่อนแกมั่งแกทำงานหนักมานานแกเหนื่อยมานานให้แกพักผ่อน
ครับผม พอทำงานมาลูกเต้าก็โตมาเนาะ
คือบวชสัก สิบปียี่สิบปีก็สึกแล้ว
ครับผม
แม่ท้องก็อยู่กับพระเอกนี่แหละ
ได้ครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับคุณตาบัวครับสาธุนะครับ
สวนผสมอ่ะรดน้ำไม่ได้ขาด
อ่าพี่วีระ ถ้าตาบัวจะบวชอนุโมทนาบุญด้วยนะ
เมื่อกี้ปรึกษากันอยู่
สาธุ สาธุ
สาธุด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วน้องแนนก็ให้ถ่าย
อ๋อเอานี่ทำเมนูอะไรครับ
หมูยำ
หมูยำ
หมูยำหมูผ้าละกำอ่ะ
อ๋อ
ละกำอ่ะ ปอกเสร็จใส่พริกไว้
วันนี้พี่ประนอมครับเดินทางไกลมาจาก ระยองเลยนะฮะ แล้วก็มาที่แกลงเนาะ แล้วก็ไปที่จันทบุรี
ไม่ใช่อะ
<laughs>
อยู่ชนอยู่พัทยาอยู่นี่เอง
อ๋ออยู่พัทยา ครับผม สาธุกับอ่าคุณตาบัวไหมครับ
อ๋อ
แกจะบวชแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยกันสาธุ
สาธุด้วยเนาะ แกว่าแกจะบวชแล้วอยากมีความลูกเต้าโตแล้วแกว่างั้นนะ
อ่า
ลูกเต้าโตมาแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวมาแล้ว
บวชได้ก็ดี
เออ แกก็ว่าแกอยากจะบวชตอนนี้ เออเห็นผู้ใหญ่บ้านประกาศ มีความรู้สึกอยากจะบวชขึ้นมาทันทีเลยแกว่างั้น
อืม
อ๋อหมูตุ๋นใช่ไหมฮะ
ไม่
หมู หมูพะโล้
จะยำอ่ะใส่จะใส่เครื่องยำใส่
อ๋อยำ อ๋อนี่นะ
ใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่หอม
ครับผม
เดี๋ยวต้องให้เสร็จก่อน
อ๋อนี่
อ่าไว้กินผักแกล้มมันนะนะ
พี่ น้อยเอาผักมาให้นะ
ข้างหลัง
แกปลูกพริกไว้เยอะพี่น้อย
แล้ว
นะ ชื่อน้อยใช่ไหมน้อยนิด นิดน้อย
น้อยนิด นิดน้อย น้อยนิด
อ๋อนี่ผักผักพาย ผักพาย ผักแพรว
ทางบ้านเรียกผักกระสือ
อ๋อ
ใส่แกงปลาไหล
กะว่ามารอบนี้จะอยู่อาทิตย์หนึ่งเหรอครับ
ก็จะอยู่สักเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ
ไม่รู้ว่าจะให้อยู่ป่ะ
้ โอ้ให้อยู่ครับให้อยู่ครับ ให้อยู่ฮะ เดือนหนึ่งก็ พี่น้อยต้อนรับอยู่แล้วฮะช่วยรดน้ำต้นไม้ ปัดกวาดตอนเช้า
เรื่องถนัดแล้วเรื่องรับรดน้ำต้นไม้ถนัดเลย รดทุกวันอยู่แล้วไง
อ่า พี่น้อยพี่นิด พี่ประนอมนะฮะ สาธุด้วยนะที่คุณตาบัวจะบวช
<laughs> จริงหรือเปล่านั่นแหละ
อ๋อ ยังไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เชื่อ
เอาแกพูดจริงแกว่าแกพูดจริงนะ
แต่บัว ไม่รู้ว่าพูดเล่น จะบวช ถ้าจะบวชก็สาธุไง
อ่าสาธุด้วยเนาะอ่าสาธุด้วยอ่า
สาธุด้วย
ใบเหล็ก
ไม่ได้เป็น
เออตรงนี้รกมากเลยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยตรงนี้ตัดก็ดีนะ
กำลังไปเอาน้ำมันมาแล้วเดี๋ยวตัด
รกมากเลย อ๋อ แล้วตอนเช้าแกเอาน้ำมาปล่อยที่คลองนี้อยู่ไหม
ปล่อยทุกวันนะ
ปล่อยทุกวันนะ
ตอนเช้าถังหนึ่งตอนเย็นถัง
อ๋อ เพื่อให้ปลารอดนะ
ครับ
มะระกอของพี่นิด ฮะ กำลังโตนะฮะ น้ำแห้ง ได้กี่คลิปแล้ววันนี้ YouTube มือใหม่
ฮะ จ้ะ
ยูทูบมือใหม่ได้กี่คลิปแล้ว
ได้กี่คลิปแล้ว
สองคลิปแล้วค่ะ
สองคลิปแล้วเนาะ
วันนี้
ชื่อช่องอะไรนะ
น้องแก้ว Channel ค่ะ พ่อพายเอกชัยค่ะ
อ๋อน้องแก้ว Channel พ่อพายเอกชัย
ค่ะ
ได้สองคลิปแล้ว ตอนนี้คนติดตามสองร้อยแล้วเนาะ
สิบเจ็ดคนค่ะ
อ๋อสิบเจ็ดคนอ๋ออีกอีกสามอีกสามอีกสามจะครบแล้ว
ช่องพี่มานาสี่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
แล้วถ้าคุณตาบวชคุณตาบัวบวชเนี่ยเป็นยังไงบ้างสาธุได้ไหมฮะ
สาธุได้ไหม
สาธุได้ไหม
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับคุณตาบัวใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
หมู่บ้านเดียวกันเลยอยู่ไกลไหม
สาธุได้ค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันเหรออ๋อใครมาเอามากันสองคันนะเอาบรรยากาศยามบ่ายครับช้างทองคำ